สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงละครหนังสั้นกฎกระทรวงศึกษาธิการกำหนดความประพฤติตนของนักเรียนและนักศึกษา ในหัวข้อที่หนึ่งวงเล็บที่เก้าเที่ยวเตร่นอกสถานที่พักรวมกลุ่มหรือมั่วสุม อันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นค่ะ
เฮ้ยมึงไปแว้นรถกันปะ เออได้ดิไป ปะ
การเที่ยวเตร่หรือการชักชวนเพื่อนไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำอาจจะส่งผลต่อตนเองและคนรอบข้าง การขับรถเร็วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและอาจจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไปด้วย
เฮ้ยมึงไปขับรถเล่นกันปะ
ไม่เอาดีกว่ามึงกูอยากอยู่บ้านและอีกอย่างกูไม่อยากสร้างปัญหาให้แม่กูปวดหัวด้วยมึง
โอ้ ป๊อตว่ะ
หนังสั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล พวกเราขอจบหนังสั้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ